สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ จังหวัดพังงานะครับ สะพานเหล็กบุญสูงนะครับ มาถึงที่นี่กันเลยทีเดียวนะครับผม เราจะพามาดูสะพานเหล็กนะครับ นี่จะเป็นสะพานยื่นออกไปในคลองนะครับ แล้วข้างบนนี้ก็จะเป็น ที่เขาเอาไว้เป็นจุด ชมวิวข้างบนนะครับผมกำลังก่อสร้างอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงที่สะพานสีเขียวๆนะครับ ผมก็เดินข้ามถนนไปนี้ ก็จะเป็นสถานที่ ที่เขาเอาไว้ ขึ้นไปดูที่วิวสูงๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันเลยนะครับ
เอานี่อยุเขตตะตะกัวป้าป่ะเนี่ย
เป็นหยังอีกประเทศนี้คือนางเมียแอเลียจังซั่น คือบ่นอนโลด
อ่านมาจากไหนบางอย่างเนี่ย แม่ไปคุณซึ่งพระเจ้าขึ้นอยู่มันบ่ พวกหมองนั่งตัวไหนหมองนั่งชมวิว
และแล้วเราก็มาถึงสะพานแล้วกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ช่วงนี้กำลังต่อเติม ข้างบนกันอยู่นะครับ เป็นที่ ที่เขาเอาไว้เป็นจุด แลนด์มาร์คเป็นจุดชมวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันว่าเขาทำอะไรกันบ้าง และข้างบนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะครับผม บันไดนี้ก็ประมาณสัก มีสัก สามสี่ ครับสี่พักนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันข้างบนว่า เป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลยครับ
อันที่สอง อันที่สองที่สามตัวไหน คันหนึ่งคนล่าง
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ ข้างบนกันเลยนะครับ เราจะพาไปดู ข้างบนก็จะเป็น อ่าสะพานสกายวอล์กนะครับผมเขากำลังทำยังไม่เสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศจะ วิวสวยงามขนาดไหนนะครับ ขึ้นไปดูกันเลยครับผม เขา ช่วงนี้ก็ เป็นหน้าฝนนะครับ ก็ ทำอะไรก็ ยากครับผม มันจะ สถานที่มันก็ เป็นพื้นที่ ที่เขา อ่าเอาแมคโครมาทำใหม่ครับ มันจะเดินยากๆหน่อยนะครับผม
ซื้อหุ่น ข้ามไปโรงงานเลยข้ามคลองน้ำ พอตกปลาอันอันตะกร้อก็อยู่ข้างเนาะ ตกปลาตะกร้อแหม ปลาห้ำไหมเนี่ยห้ำไหม พูดแล้วอยู่ในป่ากลางเต็นท์มาดึกไว้ไว้มันมา ต่อไปก็จะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟ นกนกนกขนาดมันบินขึ้นเราเห็นมันนั่น นก นกนกนกขาวๆน่ะที่เขาเห็นว่ามันบินอยู่นี่ นก คลองน้ำไง คลองน้ำนี่ไปย่าไปฮอดพุ่นได้เนี่ยถ้าเบิ่งกันกันที่นี่พูดไปพุ่น คลองน้ำตัวนี้ บ่บ่ได้เบิ่ง
สถานที่ตรงนี้ที่เขาทำไว้ ที่ลานกว้างๆก็น่าจะเป็นสถานที่ที่เอาไว้ทำอ่าเป็นพวกร้านค้าหรือว่า ร้านขายกาแฟกาแฟอะไรกันสักอย่างนะครับ เผื่อนักท่องเที่ยวมาก็จะได้มาพัก ตรงนี้กันเลยนะครับมีสถานที่ร้านอาหารร้านน้ำอะไร หลายๆอย่างนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นบันไดนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม ช่วงนี้ก็ยัง ทำไม่เสร็จดีนะครับ ตอนนี้ช่างก็น่าจะ ช่วงเที่ยงแล้วครับ ช่างก็น่าจะไปทานข้าวอะไรกันสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไป ชั้นบนกันเลยนะครับนี่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรก็วางยังวางเรียงกันอยู่นะครับ นี่ครับ สีเสือก็ยังไม่ทากันเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับผมว่าข้างบนเป็นยังไงบ้าง อนาคตต่อไปก็น่าจะนักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะนะ ครับวิวก็ สวยงามอยู่นะครับ นี่ก็เป็นที่จอดรถบ้างหลายอย่างมองไปเห็น วิวภูเขาแล้วก็เป็นคลองน้ำนะฮะ
เดี๋ยวเลี้ยวทาง
โอ้นี่เลย ไกลวอกไกลแวก
แต่ว่าไปสะพานเหล็กพังงา
<laughs> มางานมาเนี่ยเอิ้น
พังงาตะกัวปลาอำเภอตะกัวปลา อันผู้ใดบ่ลงก็แสดงว่ามาถึง
แม่นบ่ เขตเขตของมางานบ่เนี่ย
เออตะกัวปลาอยู่ที่นี่
คันแยกไปทางพุ่นที่ไปทางทุกวันเดี๋ยวจังนั้น
ว่า
คันแยกเที่ยง
ระนองระนอง
แล้วน้องกันบ่ แต่คันตีมานี่ก็ไปเข้าไปยังตั้งสุราษฎร์ได้ก่อนบ่ ไปกระบี่ไป ที่เขาอ้อมไปเนี่ย กลับทางเก่าเนาะ ถ้าคลองน้ำเขาจะมักไปคลองน้ำนี่แหละ ยาวคัก
ที่ผม เกี่ยวมาแต่พุ่น
เออไปฮอดพุ่นแล้วไปน้ำคลองกับน้ำพุอะไรกันไปกับแป๊กกับแป๊ก
สะพานเหล็กเขาเฮ็ดข้ามไปตอนนั้นโอ้ตกปลาอยู่สะพานเหล็กขนาดนี้
นั่นแหละ
สะพานยังว่า
มันมีคนโตเข้ามา
บ่ได้
เขาบ่กินปลาน้ำจืด
และแล้วเราก็กลับมาถึงที่พักกันแล้วนะครับผม ที่โรงแรมเขาหลักนะครับผม ใครชอบบรรยากาศแบบชิลๆก็สามารถ ลงไปเล่นน้ำใครมีสระว่ายน้ำให้เล่นแล้วก็ ใครชอบจิบเบียร์บางๆก็จิบเบียร์บางๆข้างขอบสระได้เลยนะครับผม และค่ำคืนนี้เราก็พักกันอยู่ที่นี่หนึ่งคืนนะครับผมพรุ่งนี้เช้าเราก็ออกเดินทางกันไปอีก ไปที่สถานอีกที่หนึ่งนะครับผม วันนี้ก็เย็นแล้วค่ำแล้วนะครับผมบรรยากาศก็ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่นะครับ หากับคงกับข้าวอะไรเราก็มาเรียบร้อยกันแล้วนะครับ ค่ำคืนนี้ก็ พักกันที่นี่หนึ่งคืนเอาแรงก่อนนะครับผม